สัญญาณจากอธิบดีอัยการประจำสำนักงานอัยการสูงสุด อาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมมาแล้ว อาจารย์บอกวันนี้คุยกันเรื่องการข่มขู่นะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณสุนันท์ครับ
เชิญค่ะ
วันนี้วันนี้ผมหันกลับมาหันกลับมาสนใจเรื่องคดีแตงโมอีกแล้ว
อ๋อค่ะค่ะ
โอ้โห เมื่อเช้าก็มีคลิปเปิดคลิปกันว่ามีการข่มขู่กันระหว่าง สมาชิกสภาผู้แทนกับทนายคนดังนะครับ
ค่ะ
คำถามพอต่อมามันกลายเป็นเรื่องของอะไรนะเรื่องของหยอกหยอกเล่น ผมว่าบางทีมันก็พูดยากนะครับเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคืออยากให้เข้าใจว่าบางครั้งเราจะเห็นภาพชัดการใช้โทรศัพท์ไปพูดเนี่ยแล้วก็มีการยอมรับปัญหาก็คือการมันต้องตีความว่าข้อความที่พูดใช่การข่มขู่หรือไม่หรือใช่การล้อเล่นหรือไม่นะครับอันนี้อันนี้ผมก็คงไม่วิจารณ์นะว่ามันเป็นการข่มขู่หรือไม่แต่ทนายก็บอกข่มขู่ส่วนผู้พูดบอกว่าเป็นการล้อเล่นทีนี้ล้อเล่น การล้อเล่นเนี่ยมัน เวลาล้อเล่นเนี่ยเวลาพูดกันล้อเล่นเนี่ยเราเรามักจะมีเสียงหัวเราะด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
<laughs> แต่นี้ถ้ามันไม่มีเสียงหัวเราะมันจริงจังเลยนะนอกระบบมันมันมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าการที่ทนายทำบางเรื่องเนี่ยผิดมารยาททนายไหมวันหลังจะคุยเรื่องมารยาททนายกันอีกรอบหนึ่งส่วนเรื่องที่สมาชิกสภาผู้แทนพูดออกไปอย่างนั้นเนี่ยผมก็หวาดเสียวเหมือนกันนะหวาดเสียวเรื่องของประมวลจริยธรรมที่พูดออกมาเนี่ยจะเล่าให้ฟังว่าจะสรุปให้ฟังว่า
อืม
ทุกวิชาชีพครับมันจะมี อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรมีข้อกำหนดของการประพฤติปฏิบัติอยู่อันนี้อยากให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องในวิชาใดก็ตามนะครับก็ต้องระมัดระวังการพูดเล่นหรือพูดจริงเนี่ยมันอยู่ที่คนฟังแล้วมันไม่ใช่ว่าคนสองคนฟังนะครับต้องใช้มาตรฐานของทุกคนที่ฟังเชื่อว่าเป็นการข่มขู่หรือไม่แบบเดียวกับคดีหมิ่นหมิ่นประมาทนะครับเขาจะถามราชบัณฑิตหรือมันถามความรู้สึกของคนทั่วไปคุณคิดว่าอย่างนี้เป็นการหมิ่นประมาทหรือไม่ หรือเหมือนกันข้อความแบบนี้ที่พูดนี้เป็นการข่มขู่หรือไม่เราก็คงต้องจับตาดูกันอีกต่อไปวันนี้ก็ทิ้งเป็นปริศนาไว้แค่นี้ครับมาว่ากันต่อเลยครับ
ค่ะ ก็เรื่องเดียวกันค่ะอาจารย์คุณวิทยวัฒน์สอบถามมาบอกว่าคดีคุณแตงโมเนี่ยจะต้องใช้เวลาอีกยาวนานขนาดไหนกว่าจะสรุปได้อะค่ะ
ผมคิดว่าไม่ยาวหรอกครับน่าจะไม่ยาวเพราะว่าถ้าถ้า ฝ่ายสสเข้าไปยื่นฟ้องเนี่ยก็คุณแม่คงไปฟ้องไต่สวนแล้วถ้าศาลบอกมีมูลก็คงก็อาจจะยาวแต่ถ้าไม่มีมูลก็จบก็รอคดีของอัยการอัยการว่ายังไงก็ไปตามนั้นครับ
ค่ะส่วนท่านต่อไปคุณศิรวิทย์นะคะบอกว่า กรณีการขับรถแบบประมาทหน้าหวาดเสียวเป็นอันตรายบนท้องถนนและเรามีคลิปถ่ายไว้เรียบร้อยสมมุติถ้าเกิดไปให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ส่งฟ้องดำเนินคดีเนี่ยเขาถามว่าพฤติกรรมแบบนี้ศาลมีโอกาสจะสั่งยึดรถได้ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ มีครับก็แบบเดียวกับก็แบบเดียวกับขับย้อนศรนะครับ
ค่ะ
เมื่อย้อนศรเนี่ยมันก็เป็นการใช้ยานพาหนะในการกระทำความผิดการขับรถหน้าหวาดเสียวก็คือการใช้รถที่เป็นหน้าหวาดเสียวอาจก่อเกิดอันตรายใช้ทรัพย์สินในการกระทำความผิดก็ริบทรัพย์สินนั้นได้ครับ
ค่ะส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะ นะบอกว่าคุณพ่อปลูกบ้านบนที่ดินแปลงหนึ่ง
ครับ
นะเป็นบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็อยู่กันมาโอ้ตั้งแต่สมัยคุณปู่แล้วนะคะ ก็ไม่เคยไปขอออกโฉนดทีนี้อยากจะทราบว่าถ้าเราอยากจะรู้ว่าที่ดินแปลงนี้ขอออกโฉนดได้ไหมจะต้องไปดำเนินการที่ไหนยังไงล่ะคะอาจารย์
ก็อันดับแรกก็ดูข้างๆถ้าข้างๆมีโฉนดล้อมรอบเราเราก็ออกโฉนดได้ประการที่หนึ่งนะครับถ้าข้างๆออกไม่ได้เป็นที่สาธารณะมันก็ออกไม่ได้ประการที่สองก็คือไปดูที่สำนักงานที่ดินขอดูระวางที่ดินเอาพิกัดไปให้เขาดูและถามเขาว่าที่ดินตรงนี้ออกโฉนดได้หรือไม่ก็ทราบเลยครับ
ค่ะ นะส่วนท่านต่อไปคุณรัชพลอันนี้สอบถามแทนลูกชายนะคะคือเมื่อคืนลูกชายขับรถช่วงจังหวะติดสัญญาณไฟแดงปรากฏว่ารถคันหน้า นะไหลมาชนรถลูกชายแล้วก็จังหวะได้สัญญาณไฟเขียวพอดีเขาก็ไปเลยนะคะก็เลยสงสัยว่า
ครับ ครับ
กรณีชนแล้วหนีแบบนี้ถ้าหากว่าเราไปแจ้งตำรวจจับตัวได้จะมีความผิดอะไรเพิ่มเติมไหมคะอาจารย์
ก็ทรัพย์สินเสียหายแล้วหลบหนีก็มีความผิดเท่าเดิมครับข้อหาชนแล้วหนีครับ
อ๋อ ค่ะค่ะแล้วถ้ามีผู้ได้รับบาดเจ็บล่ะคะอาจารย์
แล้วก็โทษจะเพิ่มขึ้นครับ
อืม
ถ้ามันจะเป็นโทษเพิ่มขึ้นถ้าคนบาดเจ็บคนตายก็โทษเพิ่มขึ้นครับ
ค่ะส่วนท่านต่อไปคุณสมคิดนะคะอันนี้เขาก็สอบถามความคิดเห็นอาจารย์นะคะก็คือติดตามข่าวเรื่องเด็กนักเรียนข้ามทางม้าลายที่ถนนเจริญนครปรากฏว่าโดนรถชนแต่ว่าคนขับเนี่ยเจ้าหน้าที่ปรับแค่
อ๋อ
หนึ่งพัน บาทเขาก็เลยสอบถามความคิดเห็นอาจารย์ว่าอาจารย์คิดยังไงกับกรณีนี้อะค่ะ
คือผมเข้าใจว่าเด็กนักเรียนเราไม่เจอเด็กนักเรียนเด็กได้รับบาดเจ็บหรือเปล่าเราไม่เห็น
ค่ะ
นะครับเข้าใจน่าจะเป็นอย่างนั้นนะนะแต่ว่าถ้าเด็กบาดเจ็บก็โทษก็ต้องหนักกว่านั้นครับก็เป็นประมาทเป็นเหตุครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจก็โทษก็จะต้องไปไปสู่ที่ศาลมากขึ้นครับแต่ทีนี้
ค่ะ
ผมไม่แน่ใจว่าเด็กคนนั้นเขาจะมาแจ้งความหรือเปล่าเพราะเห็นเด็กเดินไปเลยครับ
ค่ะ ส่วนคุณอภิชยานะคะสอบถามเกี่ยวกับนะอาชีพช่างสักลายนะคะคือเขาบอกว่ามีลูกค้าเอาแบบมาแล้วก็ให้สักตามตามแบบที่ว่านี้นะคะ
ครับ
นะพอสักเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มีการโพสต์ลงโซเชียล
ครับ
นะคะปรากฏว่า
อืม
มีคนที่เขาอ้างตัวว่าเขาเป็นเจ้าของลาย นะคะบอกว่านี่คือการแบบว่าลอกเลียนแบบนะเอาของเขาไปทำนะคะก็เลยสงสัยว่ากรณีแบบนี้มันเป็นความผิดไหมถ้าใช่ช่างสักลายผิดหรือว่าลูกค้าที่เอาตัวอย่างลายมาให้เราสักเป็นฝ่ายผิดคะอาจารย์
ครับ ครับ อันแรกก่อนต้องถามว่าไอ้ลายสักเนี่ยมันเป็นมันเป็นศิลปกรรมหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
มันถ้าเป็นเป็นศิลปกรรมนั้นมันไม่ต้องจดเป็นลิขสิทธิ์ได้นะครับทีนี้ประการที่สองไอ้คนที่จะผิดก็คือคนที่เป็นคนที่สักมากกว่าคนคือปัญหาว่าเราถ้ามันเป็นศิลปกรรมที่ต้องผิดกฎหมายเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยต้องถามเขาก่อนว่า อ่าเราเป็นคนหามาหรือเขาหาให้
ค่ะ
ใครหามาแล้วใช้คนนั้นละผิดแล้วคนที่สักมันผิดอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ส่วนคนที่ถูกสักอาจจะไม่ผิดก็ได้เพราะถ้าไม่รู้ว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์ครับ
ค่ะ ค่ะ สัปดาห์ที่แล้วค้างไว้ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด วันนี้เพิ่มมาอีกหกก็เป็น ห้าร้อย
อืม
หกสิบเจ็ด คำถามแล้วค่ะอาจารย์
โอเคครับเอาเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันต่อครับวันนี้แค่นี้ครับ
ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมค่ะ